สวัสดีครับ เข้าสู่ห้องเรียนครูอ้วนแสนสนุกนะครับ วันนี้อ้วนก็มีเรื่องมาฝากเด็กอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงวิชาคณิตศาสตร์นะครับ และหัวข้อวันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือการเปรียบเทียบความสั้นยาวนะครับ ถ้าพูดถึงการเปรียบเทียบความสั้นยาวนะครับ ก็จะหมายถึงการวัดนะครับ การวัดในชีวิตประจำวันของเรามีสิ่งที่ใช้ในการวัดหลากหลายเนาะไม้บรรทัดไม้เมตร ตลับเมตรสายวัดต่างๆ หรือสิ่งอื่นๆ ที่เราสามารถใช้วัดได้ใช่ไหมครับ แต่วันนี้ที่ควรจะมาพูดถึงนะครับก็คือการใช้สายตาในการวัดนะครับ ในการคาดคะเนว่าอันเนี้ยยาวกว่าหรือสั้นกว่านะครับ อ่าและเวลาที่เราจะวัดนะครับ ฐานของสิ่งของจะต้องเท่ากันอ่ะไม่รอช้าไปดูภาพกันเลยครับ อ่าภาพนี้นะครับจะเป็น ยางลบกับสีเทียนใช่ไหมครับสองอย่างที่อยู่คู่กันข้างบนนะครับ และฐานตรงนี้ถ้าเด็กสังเกตจะมีเครื่องหมายครับ ฐานเห็นไหมสังเกตยางลบกับสีเทียนฐานข้างหลังจะต้องเท่ากัน เวลาเราจะวัดสิ่งของทุกอย่างครับ ฐานต้องเท่ากันนะครับ ถ้าฐานไม่เท่ากัน เราไม่สามารถวัดได้นะครับฉะนั้นเวลาวัดฐานทั้ง สิ่งของทั้งสองอย่างหรือของสิ่งที่เราจะมาวัดต้องเท่ากันนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ และเราจะไปดูอีกด้านหนึ่งว่าด้านนี้มันยาวหรือสั้นยังไงนะครับอ่ะถ้าเราดูเลยครับ ยางลบกับสีเทียนนะครับอ่าถ้าสังเกตเนี่ยเลย ถ้าข้อควรถามว่าอันไหนยาว เด็กๆก็จะตอบว่าเป็น สีเทียนใช่ไหมครับ สีเทียนจะมีลักษณะที่ยาวกว่า ยางลบยางลบก็จะมีลักษณะที่สั้นกว่าใช่ไหมครับอ่าเข้าใจเนาะสิ่งของที่ยาวกว่าจะต้องเห็นไหมครับมันจะยาวมากกว่านี้มากกว่ายางลบใช่ไหมครับ อ่ะไม่รอช้างั้นเราไปลองทดสอบภาพแรกเลยครับ ขึ้นมาเลย อ่าภาพแรกครับจะมีอะไรบ้างมีดินสอยางลบและสีเทียนของสามอย่างเห็นไหมครับฐานด้านหลังจะเท่ากันทุกครั้งอ่าดูไปดูเลยงั้นคำถามแรกที่ก็จะถามนะครับก็คือ ของสิ่งใดที่ยาวที่สุดนะครับจะมีดินสอยางลบและสีเทียนให้เวลาคิดห้าวินาที จับเวลาครับ ปิงปองสิ่งที่ยาวที่สุดนั่นก็คือ ดินสอถูกต้องครับดินสอจะยาวที่สุดนะครับอ่าใครตอบถูกเก่งมากนะครับ อ่าต่อไปคำถามที่สอง ดินสอยางลบสีเทียนสิ่งของไหน ที่ สั้นที่สุด ให้เวลาคิดห้าวินาทีอ่าไปดูครับ สิ่งไหนเอ่ย ปิงปองคำตอบก็คือ ยางลบนั่นเองนะครับยางลบจะสั้นที่สุดใช่ไหมครับส่วนสีเทียนจะอยู่ระหว่างกลางระหว่างดินสอกับยางลบไม่สั้นที่สุดและไม่ยาวที่สุดใช่ไหมครับอ่าอันนี้ไม่ยากใช่ไหมครับอ่ะไปดูภาพต่อไปครับภาพนี้เลย อ่าถ้าเห็นภาพแล้วปุ๊บจะมีสิ่งของอยู่สี่อย่างเห็นไหมครับจะมีเพิ่มขึ้นมาคือกรรไกรใช่ไหมครับมีกรรไกร สีเทียนดินสอยางลบสี่อย่างเรียงเลยไหมครับและฐานด้านหลังจะเท่ากัน อ่าย้ำนะครับเวลาวัดข้างหลัง ต้องเท่ากันนะครับ ไม่จำเป็นต้องซ้ายหรือขวานะต้องดูด้วยว่าจะเอาฝั่งไหนได้หมดครับแต่ว่าต้องมีด้านใดด้านหนึ่งที่เท่ากันนะครับ จำไว้เลยเป็นหลักเลยอ่าถ้าเห็นแล้วปุ๊บ คำถามอ่ามีคำถามไปละ เรามาทายซิว่าของสี่อย่างนี้สิ่งไหน ยาวที่สุด ให้เวลาคิดห้าวินาทีติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกนะครับอันไหนเอ่ยยาวที่สุด ปิงปองนั่นก็คือดินสอใช่ไหมครับอ่าเดือนดินสอครับยาวที่สุดเนาะในบรรดาของสี่อย่างนี้ อีกรอบนึงอ่ะง่ายๆนี่เคยถามไปแล้ว อันไหน สิ่งของสี่อย่างนี้อันไหนสั้นที่สุด อ่าลองดูสิครับอันไหนสั้นที่สุด ให้เวลาคิดห้าวินาที ปิงปองนั่นก็คือยางลบนั่นเองใช่ไหมครับยางลบสั้นที่สุดนะครับอ้าวถ้าถามอีกรอบล่ะคำถามอีกคำถามนึง กรรไกร กับสีเทียน สองเฉพาะสองอย่างนะกรรไกรกับสีเทียนอะไร ยาวที่สุดอันไหนครับกรรไกรกับสีเทียนถามแค่สองอย่างนะ ติ๊กต๊อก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 นั่นก็คือ กรรไกรนะครับกรรไกรจะ ยาวที่สุดนะครับนะต่อไป ถ้าเป็นสีเทียนกับดินสอล่ะ อ่าสีเทียนกับดินสอฟังคำถามนี้นะครับสีเทียนกับดินสอดูภาพเนาะสองอย่าง อันไหนสั้นที่สุดย้ำสีเทียนกับดินสอครับอะไรสั้นที่สุด ปิงปอง คำตอบก็คือ สีเทียนใช่ไหมครับสีเทียนจะสั้นที่สุดนะครับอ่ามีของสี่อย่างเด็กๆสามารถถามคำถามได้หลายแบบเนาะถามอะไรดินสอกับยางลบอะไรยาวหรือสั้นต่างกันถามได้นะครับอ่ะวันนี้คนก็มีเรื่องมาฝากเด็กนั่นก็คือการเปรียบเทียบความสั้นยาวย้ำว่าเวลาวัดจะต้องให้ฐานด้านหลังเท่ากันด้วยนะครับอ่าวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากแค่หนึ่งเรื่องเท่านั้น ถ้ามีเรื่องอะไรใหม่ๆก็จะนำมาฝากอีกรอบนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันอีกทีครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
Everything.